เดี๋ยวเล็ก ไม่ใช่
ใช่ มันหาไม่เจอไงอุ๋ยมันอมไม่ได้มันต้องมีแว่นขยายมาฮะ
สอง
เฮ้ย อียังไงเนี่ย อี
โอ้ย
บ้าส่งใหม่ดิ ส่งมันใหม่ดิ เอาเอาไป อีอีกทีนึงมึงอะ
เออ
เอ้ยมันใช่กูเห
อี
เจ้า
รอ
เร็วๆเข้า
บ่าวเจ้าบ่าวขอ
จะมาขอ
โอ้
เออเห็นเปล่าเจ้าบ่าวขอ
โหสัตว์
เฮ้ย
อะไร
แล้วตกลงไปถึงกินเหล้าเลยวะมึงเอาแบ็คแคทปะเนี่ยถ้าไม่เอากูจะไปซื้อที่นู่นทีเดียวเลย
มึงไม่ได้ว่าอะไรกูกินอะไรก็ได้ยกเว้นสองแปดห้า
เอองั้นไม่เป็นไรละงั้นกูซื้อ
กูไม่กิน
โอ้โห
เหล้าขาวดีป่ะ
กินหง
เออ
ถ้าแล้วขาวบอยเอได้ให้เอมันเอาไว้ก่อน
ไปด้วยนะ ไปด้วยนะ
เอาไปไม่ได้กูบอกว่าเอาไปไม่ได้
ไปป่ะ มึงไปไหมเนี่ย
สองสามขวดเนี่ยนะ
มึงจะเอาไปทำไมสองขวดเลยบอล
อ้าวกูไม่รู้
สลากครับมึงถามทนายดิข้ามเขตยังมีปัญหาเลย มันมีปัญหาจริงไอ้บอล
แล้วแต่มึงมึงจะเอาเหล้าที่บ้านมึงแบ็คแคทเรื่องของมึงกูไม่ว่าแล้ว
แล้วขาวอ่ะ
ไม่ต้องเหล้าขาวเหล้าสี่กูยังไม่ยกไปเลย
ไม่มึงอยากมึงอยากโดนตำรวจจับมึงก็เอา
ไปซื้อที่นู่นไง
มันมีปัญหาจริง
กลับไปดิ
เอาไปซื้อที่นู่นไง
ไม่ใช่บอลกูพูดเลยนะว่าถ้าไม่โดนตรวจไม่โดนจับแบบมันไม่มีปัญหาแต่ถ้าโดนขึ้นมาปัญหามันเกิด มันข้ามเขต จริงไหมทนาย ของข้ามเขตมีแต้มยังมีปัญหาเลย
ก็ลองดูดิวัดดวงอยากโดนดูก็ลองดู
มี มีแต้มยังมีปัญหาเลยกูจะบอกให้